สวัสดีครับ กีฬาโดนๆกับแชมป์พีรพลนะครับ วันนี้นอกจากกอล์ฟแล้วยังมีท่าดีใจที่เสียงดัง และไม่เหมือนใครการันตีว่าคุณผู้ชมไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนนะครับ แต่เรื่องแรกเป็น Talk of the Town เป็นเรื่องใหญ่ครับ นักกีฬาส่วนใหญ่ตอนอายุ สี่สิบห้า ก็จะขายของรักนะครับ หมายความว่าอย่างไรไอ้ถ้วยไอ้เหรียญทองไอ้สิ่งดีๆที่เคยได้มาขายหมด เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนักกีฬาจะต้องเลิกเล่นประมาณ สามสิบ นิดๆ แล้วก็ เกือบ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มละลายครับ เพราะว่าทำเงินเยอะเล่นกีฬาอย่างเดียว แต่ว่าบริหารเงินไม่ค่อยเป็น แต่มีกีฬาประเภทหนึ่งคุณผู้ชมครับ ตอนอายุ สี่สิบ หรือว่า ห้าสิบ กว่าๆคุณสามารถทำเงินได้มากกว่าวันละ สามล้านบาทนะครับ เป็นกีฬาที่ผมเห็นแล้วผมมั่นใจครับ หากใครมีพรสวรรค์ หากใครมีฝีมือ หากใครมีไม้อยู่ในมือ ใช้ซะ กอล์ฟนี่ดูว่าใครเก่งไม่เก่งง่ายๆครับ ใครตีลูกให้มันใกล้ๆธงแล้วก็พัดทีเดียวให้ลูกมันลงหลุม ใครทำแบบนี้บ่อยสุดก็เก่งสุดแล้วครับ ล่าสุดครับโปรช้างธงชัยใจดีนักกอล์ฟไทยนะครับ ลงแข่งขันรายการ Porsche European Open สองพันสิบห้า แล้วก็จัดไปฮะ สี่ วันสกอร์รวมลบ สิบเจ็ด หรือว่า สิบเจ็ด under par นะครับ คว้าแชมป์รายการนี้พร้อมทำสถิติเป็นแชมป์ที่อายุมากที่สุดนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า ปีกับ สามร้อยยี่สิบสาม วัน พร้อมกับเงินรางวัลมากเกือบ สิบสี่ ล้านบาทครับ นี่นี่ดูฮะ ตอนสุดท้ายโอ้โหถ้วยนี่ดูหนักมากนะครับ ดูจากหน้าโปรช้าง น่าจะพูดประมาณว่าเออชนะรายการนี้ก็ยังง่ายกว่าชูถ้วยแชมป์นะ โอ้ใหญ่จริงๆ มันตอบคำถามผมทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าไม่กี่สัปดาห์ก่อนผมไปช้อปปิ้งในห้างหรูอยู่ห้างหนึ่งนะครับ แต่ละคนเวลาจะหยิบของหยิบเสื้อทีละตัว หรือหยิบรองเท้าทีละคู่นี่คิดกันนานเหลือเกิน มีผู้หญิงเดินมากับเด็กคนหนึ่งครับ เห็นอะไรก็คว้าเอาคว้าเอาคว้าเอา ผมเริ่มสงสัยถามว่าเออพี่ทำอะไรเหรอครับ อ๋อเป็นภรรยาโปรธงชัยค่ะ จบข่าวครับ make sense นะครับ เป็นคนดีครับ มีเงินใช้เงินต้องให้กับภรรยากับให้ลูกนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ เอาไปดูฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้มีบิ๊กแมตช์นะครับ ก็คือชลบุรีอยู่อันดับ หก สุพรรณอยู่อันดับ เจ็ด ถ้าเกิดฉลามชลชลบุรีสามารถจะชนะได้ อันดับเขาจะพุ่งขึ้นไปอยู่อันดับ สาม เกมนี้ดราม่ามากๆ อีกแล้วต้องดูครับ ชลบุรีครับอยู่ในชุดน้ำเงินนะครับ แค่ แปด นาทีฉลามบุกฮะ จูเลียโน มิเนโร มิดฟิลด์บราซิล ดูหลบโกและยิงชิวๆหนึ่งประตูต่อศูนย์ จบครึ่งแรกชลบุรีนำอยู่ด้วยสกอร์นี่แหละครับ แต่คุณผู้ชมครับพอเปิดครึ่งหลังมา สิบเจ็ด นาทีนะครับจักรพันธ์เปิดฟานเดอร์กกองหน้าอินโดโขกแล้วก็เป็นประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดดูภาพช้านี่บอลไปเด้งผู้เล่นชลบุรีนะครับ หนึ่งหนึ่ง ฮะและก่อนจบเกม เก้า นาทีณภัทร ธำรงสุภกรกองหน้าสุพรรณถูกเปลี่ยนตัวลงมาปั๊บ แตะแรกเป็นประตูเลยครับ สองหนึ่ง แล้วนะครับ แต่วิสุดท้ายฮะดราม่ามาแล้วโกชลบุรีบอกว่าขึ้นมาด้วยนะครับโอกาสสุดท้ายกรกฎวิริยะอุดมสิริปันตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองอย่างสุดมันจริงๆครับคุณผู้ชมครับ การจบเกมโอ้มีท่าดีใจเตะเตะก้นกันด้วยนะฮะน่ารักมากๆเลยนะครับดูฮะนี่เป็นคนที่ทำเข้าประตูตัวเองนะก็แก้ตัวได้ไปดูตารางกันครับคุณผู้ชมครับมหัศจรรย์มากนะฮะ อันดับหนึ่งกับอันดับสองคะแนนเท่ากัน อันดับสามกับสี่ ก็คะแนนเท่ากันอันดับห้ากับหกก็คะแนนเท่ากันถ้าดูแบบนี้คงจะพูดได้เลยนะครับว่าเมืองทองกับบุรีรัมย์ก็คงจะลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ส่วนบางกอกกลาสราชบุรีชลบุรีสุพรรณนี่ก็ต้องดูกันนะครับว่าใครจะคว้าอันดับสาม สี่โอ้มันฮะคุณผู้ชมครับ ปิดท้ายวันนี้ด้วยสีสันดีกว่านะครับคุณผู้ชมเราดูกีฬากันตอนนี้เวลาเราเห็นคนยิงคนทำแต้มคนทำอะไรดีๆเราอยากเห็นอะไรครับ ถ้าดีใจนะฮะมีตีลังกาแบบโค้ชซิโก้โรนัลโดมีท่าแหกขาบางคนภรรยาคลอดลูกก็อุ้มลูกบางคนเต้นเก่งก็แดนซ์บางคนรักภรรยารักแฟนรักอาม่าอากงก็ทำเป็นภาพหัวใจแต่ผมเกิดมาสามสิบสองปีคุณผู้ชมครับผมไม่เคยเห็นท่าดีใจนี้เป็นท่าดีใจที่ควรจะดูควรจะขำแต่ไม่ควรทำนะครับ ไปกันที่อาร์เจนตินาครับ บอลอาร์เจนตินานั้นมันเป็นบ้าครับเอาลองดูเสียงคนพากย์สิฮะ
Maldonado, centro arco.
หนึ่งศูนย์
Con pierna derecha se adelanta Escarnato. ¡Gol!
สองศูนย์ คุณผู้ชมทีมชุดขาวคือทีมคลับลูยานนะครับดูดูคนนี้ฮะเบอร์สิบเอ็ดครับซัดสามศูนย์โก วิ่งเข้าไปทำไมเนี่ยวิ่งเข้าไปในรถรถพยาบาลครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมก็ทะลึ่งไปไปบีบแตรเขาอีกนะครับเป็นท่าดีใจที่ผมคิดว่าตลกดีนะฮะก็ตามคาดครับยิงเสร็จปุ๊บก็ออกมากรรมการก็เลยบอกว่ารับไปซะ หนึ่งเหลือง นี่แหละครับดีใจวิ่งเข้ารถพยาบาลไม่รู้ใช้อะไรคิดเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ควรทำนะครับ ตลกดีฮะคุณผู้ชมไปต่อกันใน